มันสามารถเปลี่ยนชีวิตหลายๆคนได้นะครับ ตั้งแต่เริ่มรู้จักการดำน้ำมีไม่กี่อย่างในชีวิตที่แบบทำให้เราได้เห็นลมหายใจของตัวเอง หนึ่งในนั้นก็คือดำน้ำเนี่ยแหละครับครูแมนนะครับผมฉัตรสกุลแก้วพะเนานะครับผมปัจจุบันก็ทำงานเป็นครูสอนดำน้ำลึกแบบสกูบ้ามืออาชีพนะครับกับสถาบันพาดี้นะครับแล้วก็ ทำงานเป็นผู้จัดการร้านดำน้ำร้าน Big Bubble Dive Resort เบื้องต้นเขาจะเข้าใจว่าการดำน้ำเนี่ยเป็นกีฬาที่เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างอันตราย แต่ในความเป็นจริงนะครับผมกิจกรรมดำน้ำเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่ก็จริง แต่ว่าในทุกๆส่วนของความเสี่ยงเนี่ยถูกจัดการด้วยกระบวนการคิดการทดลองต่างๆ จนเราสามารถมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างปลอดภัยมากพอสมควร มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วนะครับ ความกลัวคนเราส่วนมากกลัวจากอะไรกลัวจากสิ่งไม่รู้นะครับเนี่ยแหละถึงบอกว่าเป็นความท้าทาย ในฐานะความเป็นครูของเราเนี่ยเราก็คอยที่จะเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนวิธีคิดให้เขาปรับตัวเพื่อที่จะทำกิจกรรมนี้ได้อย่างปลอดภัยและถูกต้องครับ ผมคิดว่าหนึ่งเลยอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการสอนรูปแบบของออนไลน์เนี่ยอาจจะเหลือแค่มือถือแค่เครื่องเดียว เปิดสไลด์นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน เขียนอธิบายเพิ่ม แทนที่จะเมื่อก่อนจะต้องใช้ 2 อย่างนะครับ เดี๋ยวนี้ก็น่าจะจบที่ เครื่องนี้เครื่องเดียวครับ แล้วที่สำคัญคือกล้องนะครับ อย่างที่ผมบอกด้วยตัวอาชีพตัวงานของผม ผมค่อนข้างที่จะอยู่กับธรรมชาติอยู่ทะเล เรื่องของความกว้างของตัวกล้องนะและความ ผมคิดว่ามันจะเหมาะกับการเก็บภาพวิวต่างๆ ได้แน่นอนนะครับ
จริงๆราคาเนี้ยแพงไปครับเพราะแพงไปเพราะราคาจริงๆมันอยู่ที่10,990
แพงไป
บาทครับ
<laughs> ขำเลย
ค้างไว้ก่อนนะครับ